สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 29 ธันวาคม 2565 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีณเวทีมวยราชดำเนินนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 24U นะครับยิงสดถึงบ้านท่านในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่2นะครับก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด 789 ในเวลา 20.30 น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติ 9 ชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปจัดซื้อจัดหากันได้เลยนะครับ ไปดูคู่ที่1ในรายการศึกเพชรยินดีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมหรือบุรพาสเตเนชั่นนะครับหรือดาบเลศปสนะครับเป็น นักชกจากเมืองกาญนะครับวันนี้เจอทางด้าน กิตติภพ วิสุทธิรังสีอะคาเดมี่หรือก้องไกร วิสุทธิรังสีอะคาเดมี่หรือศิษย์หลวงพี่ตู่หรือโรงเรียนวิสุทธินะครับนักชกจากเมืองกาญเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 101 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 101.9 ลดไป 0.9 ส่วนทางด้านกิตติภพวิสุทธิรังสีอะคาเดมี่นะครับชั่งน้ำหนักได้ 101.5 ลดไป 0.5 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้าน กิตติภพวิสุทธิรังสีอะคาเดมี่นะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องฉลาดหลักเหลี่ยมดีเชิงดีครับแต่ทว่าเสียเปรียบรูปร่างนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านกิตติภพ วิสุทธิรังสีอะคาเดมี่นะครับส่วนสไตล์การชกของด้านธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับ ก็เป็น ดีกรีก็เป็นแชมป์มวยสยามภาคตะวันออกนะครับสูงยาวเข่าดีฝีมือดีครับเข้าในออกไวฝีมือจัดจ้านนะครับ ก็ขวางหน้าดันแทงจังหวะชกดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับและก็วันนี้ได้ลอยได้ยาวได้เปรียบครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านธีรพงษ์กันบ้างนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านเขมรขาวสจิตประเสริฐเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านอลังการคุ้งลงน้ำแข็งเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้าน ฟ้าขนองสจเปียกอุทัยเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 ที่จังหวัดลพบุรีครับนี่คือฟอร์มหลังของด้าน ธีรพงศ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านกิตติภพวิสุทธิรังสีอะคาเดมี่กันบ้างนะครับ ก็ไปชนะคะแนนทางด้าน แลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงษ์เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2565 ที่จิตเมืองนนท์แล้วก็ไปชนะคะแนนทางด้านยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายผิวเมื่อที่ 4 ตุลาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายผิวเมื่อที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ที่เวทีมวยรังสิตครับก็เรียกว่าสดจากขั้วสดจากเต้าเหมือนกันนะครับกิตติภพวิสุทธิรังสีนะครับ อะคาเดมี่แถมเป็นมวยฉลาดหลักเหลี่ยมดีแต่ถ้าว่าเสียเปรียบรูปร่างแค่นั้นเองนะครับนี่คือ ฟอร์มการชกแล้วก็ สไตล์การชกของเขานะครับสำหรับมวยคู่ที่1ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน มวยสูงยาวเข่าดีฝีมือดีและดีกีก็เป็นแชมป์มวยสยามภาคตะวันออกนะครับผมออกไปที่ทางด้าน ธีรพงศ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับสูงใหญ่ยาววันนี้ตีอยู่ครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่2กันต่อครับ มาถึงคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเดชพระจันทร์บิวเจซีหรือหลังพระจันทร์แกลเลอรี่หรืออัจฉริยะประดิษฐ์นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซ้อมที่ค่ายสอโชคมีชัยอยู่กับเสี่ยตู่สอโชคมีชัยนะครับเมื่อเช้านี้เสี่ยตู่สอโชคมีชัยนะครับคุมมาเองเลยนะครับ วันนี้เจอทางด้านพลอยอภิชาติสจโต้งปาจีนหรืออภิชาติมวยไทยยิมหรือนายก ป๊อตกบินบุรีครับนักชกจากจังหวัดโคราชซ้อมที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทนะครับอยู่แถวหทัยราษฎร์นะครับคลองสามวานี่เองวันนี้ชกกันในพิกัด105 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเดชพระจันทร์บิวเจซีนะครับต่อน้ำหนักให้1ปอนด์นะครับ เป็น105 กับ106นะครับนี่คือการต่อน้ำหนักนะครับทางด้านเดชพระจันทร์แกลเลอรี่บิวเจซีครับต่อให้1ปอนด์ครับ105 กับ106เมื่อเช้านี้ทางด้านเดชพระจันทร์บิวเจซีนะครับชั่งน้ำหนักได้ 105.1 ลดไป 0.1 นะครับส่วนทางด้านพลอยอภิชาติสจโต้งปาจีนนะครับชั่งน้ำหนักได้ 107.1 ลดไป 1.1 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่เทวีไทยมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านพลอยอภิชาติสจโต้งปลาจีนนะครับก็ เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมล็อกตีลัดตีเหนียวแน่นเดินติดๆไปให้ไวไปให้เร็วนะครับไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านพลอยอภิชาติสจ.โต้งปลาจีนนะครับ ส่วนสไตล์การชกของด้านเดชพระจันทร์บิวเจซีนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธจุกจิกรวดเร็วเข้าไวออกไวแบบตีหัวเข้าบ้านครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเดชพระจันทร์ บิวเจซีนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเดชพระจันทร์บิวเจซีนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านเก่งลบฟุกบะหมี่เกี๊ยวเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไปชนะน็อกเพชรใหม่สิทธิ์จอมยุทธในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนทางด้านจากัวจักรยานมวยไทยยิมเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเดชพระจันทร์บิวเจซีนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านพลอยอภิชาติสจ.โต้งปาจีนกันบ้างนะครับ ก็ไปชนะคะแนนเขมรขาวสจิตประเสริฐเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านน้ำพุไกรศิลภพ ไกรบ็อกซิ่งยิมเมื่อที่ 4 พฤศจิกายน 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านน้ำพุไกรศิลภพ บ็อกซิ่งยิมเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของนั่นพลอยอภิชาติสจ.โต้งปลาจีนนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเดชพระจันทร์บิวเจซีครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธหลากหลายอาวุธจุกจิกตีหัวเข้าบ้านวันนี้เสียตูคุมมาเองครับมันอกมั่นใจว่าเดชพระจันทร์บิวเจซีนะครับจะคว้าชัยไปได้นะครับคู่ที่ 2 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเดชพระจันทร์บิวเจซีนะครับต่อ 1 ปอนด์ไม่ใช่ปัญหานะครับจัดไปอย่าให้เสียครับไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการ rematch fight กันอีกหนึ่งครั้งครับหลังจากทางด้านบิ๊กวันต้องคูบอลนะครับเคยเอาชนะมา1ครั้งชนะธนพลสิทธินายกพันศักดิ์นะครับมาเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังที่เคยเจอกันมานะครับวันนี้ rematch fight กันอีกหนึ่งครั้งในพิกัด 132 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านบิ๊กวัน ต้องคูบอลนะครับชั่งน้ำหนักได้ 134.2 ลดไป 2.2 ส่วนทางด้านธนพลสิทธินายกพันศักดิ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 134.2 ลดไป 2.2 เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับบิ๊กวันต้องคูบอลหรือพดุงชัยมวยไทยหรือโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้เจอคู่ปรับเก่าธนพลสิทธินายกพันศักดิ์หรือต่อท้ายบ้าน หรือต่อบ้านตาลนะครับโทษทีต่อบ้านตาลครับหรือยอดสิงห์โรงเรียนกีฬามวยไทยนะครับ ก็ เป็น มวยที่สูงยาวด้วยกันทั้งคู่วันนี้ต่อยกันในพิกัด132 ปอนด์นะครับสำหรับสไตล์การชกของนายธนพลสิทธิ์นายกพันศักดิ์นะครับก็เป็น มวยจังหวะฝีมือดักเสียบดักแทงแข้งขวาโต้แรงขวางหน้าฟันศอก หลักเหลี่ยมดีครับนี่คือสไตล์การชกของน่านธนพลสิทธิ์นายกพันศักดิ์นะครับส่วนสไตล์การชกของน่านบิ๊กวันต้องคูบอลนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมนะครับสูง180 เซนติเมตรได้นะครับปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงรูปร่างได้เปรียบเดินหน้าท้าชนครับเดินติดๆไปให้ไวตีให้อยู่ครับนี่คือสไตล์การชกของน่านบิ๊กวันต้องคูบอลนะครับสำหรับฟอร์มหลังของน่านบิ๊กวันต้องคูบอลนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านปานเพชรปอปิติศักดิ์เมื่อที่15 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินไปแพ้นอกทางด้านเพชรพิเศษหจก.กุ๊บกุ๊บสุทธิในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2565 ที่ราชดำเนินไฟล่าสุดก็ไปชนะธนพลสิทธิ์นายกพันศักดิ์ครับเมื่อที่ 6 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านบิ๊กวันต้องคูบอลนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านธนพลสิทธิ์นายกพันศักดิ์กันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านตะวันลุ่งเพชรนาคาเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2565 ที่จังหวัดเชียงใหม่ไปชนะคะแนนทางด้านแก่นคูณทิพย์ท่าไม้เมื่อที่ 8 พฤศจิกายน 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไปแพ้คะแนนทางด้าน บิ๊กวันต้องคูบอลเมื่อที่ 6 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านมวยสูงใหญ่ยาวนะครับ บิ๊กวันต้องคูบอลนะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่ 3 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านบิ๊กวันต้องคูบอลนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านชาลิตออกกิจเกษมหรือเจ้าหนึ่งปัตตภีโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางนะครับ ซ้อมที่ววังพรมนะครับเป็นนักชกจากลำปางวันนี้เจอทางด้านฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์หรือศูนย์กีฬานาไม้ไผ่หรือเกียรติกำธรนะครับซ้อมที่ค่ายสอบุญมีฤทธิ์นะครับเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้ก็ชกกันในพิกัด 121 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน ชาลิตอกิจเกษมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 121.4 ลดไป 0.4 ส่วนทางด้านฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 122.3 ลดไป 1.3 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์นะครับหรือศูนย์กีฬานาไม้ไผ่หรือเกียรติกำธรนะครับเป็นมวยเข่าในอาชีพเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมสาดแข้งเตะในเตะพับในนะครับเตะขาแล้วก็ล็อกตีครับวันนี้อาศัยรูปร่าง แข็งแกร่งแข็งแรงครับบูดูดัน วันนี้จะเอาอยู่หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับนี่คือสไตล์การชกของน่านฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์นะครับส่วนสไตล์การชกของน่านชาญฤทธิ์อกิจเกษมหรือเจ้าหนึ่งปัตตภีโรงเรียนกีฬา ลำปางนะครับก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นบูดุดันใจเกินร้อย หมัดแข้งเข่าศอกมีทุกอย่างนะครับอาวุธหนักอาวุธแรงครับนี่คือสไตล์การชกของน่านชาญฤทธิ์อกิจเกษมนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านชาญฤทธิ์นะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านพงศิริสสต้อยแปดริ้วเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2565 ที่เวทีมวยอตก 3 นะครับจิตเมืองนนท์นะครับและก็ชนะคะแนนทางด้านศักดิ์เล็ก โกโก้แลนด์เชียงรายเมื่อที่ 22 ตุลาคม 2565 ที่จังหวัดสมุทรสาครฝ่ายล่าสุดก็ไปชนะคะแนนทางด้านแก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิวเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2565 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านชาญฤทธิ์อกิจเกษมนะครับเรียกว่าสดเหลือเกินนะครับ3ฟอร์มหลังยังสะกดคำว่า แพ้ไม่เป็นครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของน่านฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์กันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรไทยแลนด์มราชภัฏสุรินทร์เมื่อที่ 8 กรกฎาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านสู้ศึก ทีซีมวยไทยเมื่อที่ 2 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดก็ไปแพ้คะแนนทางด้านสู้ศึกทีซีมวยไทยเมื่อที่ 7 ตุลาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์นะครับอย่างสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์นะครับ ความแข็งแกร่งแข็งแรงความทรหดครับเข่าในเหนียวแน่นวันนี้ผมมองว่าเขาจะมาแจ้งเกิดได้นะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมออกรองไปที่ทางด้านฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์นะครับลองให้รู้จักฉลามดำนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับของท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยนะครับสวัสดีครับ